สวัสดีค่ะ
ครับ
ปุยฝ่ายขาย Honda Big Wing พิษณุโลกค่ะ
โค้ชฝ่ายขายฮอนด้าบิ๊กวิงพิษณุโลกครับ
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะระหว่างตัว Africa Twin นะคะ ตัวโฉมใหม่กับตัวโฉม 2020 นะคะ ที่ทุกคนรอคอยนะคะว่ามีความแตกต่างอย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะในเรื่องของราคาค่ะ ราคานะคะตัวโฉมเก่านะคะจะอยู่ที่ 625,000 บาทนะคะ ส่วนโฉมใหม่นะคะของปี 20 นะคะ ราคาเปิดตัวเมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานะคะ ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะ แต่นะคะสำหรับลูกค้าที่จองตั้งแต่ในวันเปิดตัวจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะ จะได้รับราคาสุดพิเศษนะคะ จากราคา 699,000 บาทค่ะ ก็จะเหลืออยู่ที่ 669,000 บาทนะคะ ส่วนในเรื่องของสเปค หรือความแตกต่างฟังก์ชันลูกเล่นอื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้คุณโอ๊ตแนะนำให้อีกทีหนึ่งนะคะ
จุดหลักๆกับเจ้า All New Africa Twin นะครับ ปี 2020 มีเครื่องยนต์ 1,100 ซีซีที่เป็นจุดหลักๆนะครับ แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ ให้มีพละกำลังที่ดียิ่งขึ้นท่อไอเสียใหม่ แฟริ่งใหม่ เฟรมใหม่ช่วยลดน้ำหนักลงถึง 7% นะครับ ตัวนี้ แล้วมีไฟหน้าแบบใหม่ ติดคู่เลยตัวนี้นะครับ พร้อมระบบไฟ Cornering Light ช่วยส่องสว่างในขณะที่เราเข้าโค้งนะครับตัว มาในด้านของหน้าจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอสี TFT ขนาดใหม่นะครับ 6.5 นิ้ว พร้อมรองรับระบบทัชสกรีนนะครับ เป็นระบบแรกที่นำเข้ามาในรถ Honda นะครับ พร้อมรองรับแอปพลิเคชัน Apple CarPlay และ Bluetooth นะครับ ส่วนโหมดการขับขี่ตัวนี้มาด้วยกันถึง 6 โหมดนะครับ ได้แก่ Tour Urban Gravel Off-Road และอีก 2 โหมดคือ User นะครับ เราสามารถปรับตั้งเองได้เลยตัวนี้นะครับ จะได้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับผม ส่วน ในเรื่องของ Cruise Control ตัวนี้ก็เพิ่มเข้ามานะฮะ ชิลสามารถปรับได้ 5 ระดับนะครับ ถังน้ำมันใหม่นะครับ ความจุเพิ่มขึ้น 0.6 ลิตร จากตัวเก่าเป็น 24.8 เดินทางได้ไกลขึ้น น้ำมันถังหนึ่งวิ่งได้ เฉลี่ย 500 กิโลต่อ 1 ถัง สบายๆครับ ล้อใหม่ตัวนี้เป็นล้อ tubeless นะครับ ที่ไม่มียางใน ส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จะมีกล่องควบคุม ICM ซึ่งเป็นตัวควบคุมระบบเสถียรภาพการทรงตัว ในการขณะขับขี่นะครับ ตัวนี้ ซึ่งจะมีระบบ wheelie control ป้องกัน ยกหน้านะครับ ระบบ Rear Lift Control ป้องกันยกหลัง และก็จะมี cornering light นะครับ ตัวนี้เราสามารถเวลาเข้าโค้งเราสามารถเบรกได้เลยนะครับ ตัวนี้
ค่ะก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมนะคะรถโฉมใหม่ปี 2020 นี้นะคะ ก็เชิญเข้ามาได้เลยนะคะ ที่โชว์รูม Honda Big Wing พิษณุโลกนะคะ หรือว่าถ้ามาไม่ถูกนะคะ โทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 055-253-900 ค่ะ หรือจะติดตามเรานะคะ ที่เพจ Honda Big Wing Phitsanulok ก็ได้นะคะ
ลูกค้าทุกท่านนะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษสิทธิพิเศษของลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับ วันนี้ก็เราสองคนก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ